ติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่ Line at ที พี เอ็ม หนึ่งเก้าแปดศูนย์ Thailand Facebook at ที พี เอ็ม หนึ่งเก้าแปดศูนย์ Thailand ฝ่ายขาย ศูนย์สอง หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งสองห้าศูนย์ ศูนย์แปดห้า เก้าเก้าสอง แปดสี่แปดหก ฝ่ายหลังการขาย ศูนย์เก้าห้า หนึ่งหนึ่งเก้า ศูนย์ศูนย์สามสาม
สวัสดีครับพบกับผมตัวแทนคลังสินค้าของบริษัท ที พี เอ็ม หนึ่งเก้าแปดศูนย์ จำกัด วันนี้เรามีอีกหนึ่งสินค้าดี มีคุณภาพมาแนะนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รู้จักกันนะครับ นั่นก็คือแม่แรงตะเข้ สาม ตัน รุ่น ที บี สาม ที เอ ซึ่งแม่แรงตะเข้ตัวนี้ สามารถยกได้ต่ำสุดอยู่ที่ สิบสอง เซนติเมตร และยกได้สูงสุดอยู่ที่ สี่สิบหก เซนติเมตร และรับน้ำหนักได้สูงสุด สาม ตัน นอกจากด้ามอัดแล้ว ยังมีที่เหยียบเพื่อใช้สำหรับอัด มีกระบอกลูกสูบไฮดรอลิกแบบคู่ ที่จะช่วยเพิ่มแรงและกำลัง ให้ในการยกรถได้ดี และที่สำคัญไปกว่านั้น ตัวจับชายน้ำจะมียางรองเพื่อป้องกันการลื่นไถลในขณะยกรถ ข้อควรระวังในการใช้งานแม่แรงตะเข้ หนึ่ง ไม่ควรยกแม่แรงตะเข้ค้างไว้ในระหว่างทำงานซ่อม เพราะอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ ดังนั้น เราควรนำสามขามาค้ำไว้ระหว่างทำงานซ่อม สอง ควรทำการอัดจระบีแม่แรงตะเข้เมื่อรู้สึกว่ามีอาการฝืด สำหรับวันนี้กับผมตัวแทนคลังสินค้าของบริษัท ที พี เอ็ม หนึ่งเก้าแปดศูนย์ จำกัด ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ หากท่านผู้ชมท่านใดมีความสนใจในสินค้าของเรา ก็สามารถติดต่อมาได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณครับ
ดูคลิปของบริษัทเราจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ